ชาวโกศลนครนะเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่า
ฝีปากเหมือนผู้หญิงเลยเอาติดแม่ไม่ใช่
ชาวคีรีนครมีผู้นำเป็นผู้หญิงเปรียบเสมือนเพศแม่เป็นสตรีแต่มารังแกดูถูกข่มเหงกันแบบนี้
เพี้ยไปแล้ว มาดี
ขอโทษเขาสิเพื่อนขอโทษเขา
ไม่เคยมีใครสั่งสอนคุณเลยหรือยังไงฮะ
แต่แล้วฉันถอดแดง
ทำแบบนี้นะมันทำไม่ถูก
ไม่ไงไม่ใจลูกอะไร
ขอโทษเขา
ถ้าพูดดีๆได้ไม่รู้เรื่องแบบนี้มันต้องใช้กำลังมันต้องตบสั่งสอนกันบ้างเลยไหมคะ
ไม่รู้เรื่อง มันจัดการเลย ตบไปเลยลูก
เราขอโทษ
ถ้าพูดไม่รู้เรื่
เป็นไง ยอดต้องตบ
อง
แน่อ๋อได้แน่มา
เราจะขอโทษ
ค่ะ
คือ คนนั้นน่ะพูดไม่ดีเลย
อ้าวแล้วไปว่าเขาทำไมล่ะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลย
ฟ้องมาเนี่ย
ถ้าเพื่อนพูด อะไรไม่ดีไปต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วย
ทำไมเงียบไปอ่ะ ตาเลย
แล้วบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรหรอก
แวว
ได้คุณมา
แววมาอยู่นี่มานี่ลูกอุ้ยอะไรเนี่ยฮะเมื่อกี้เนี่ยยังด่าชอดเลยนะแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วนะไอ้พวกศัตรูเนี่ยอย่าไปญาติดีกับมันอ้าวลูกที่แม่สอนมาเนี่ยฮะอุ้ยเมื่อกี้แม่เห็นแล้วด่าชอดต้องให้ถึงมือแม่ตลอดเลยเดี๋ยวดูแม่เป็นตัวอย่างนะลูกนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะไม่พูดเยอะนะนี่มือพิฆาตเห็นไหมแล้วมันจะตบให้คว่ำเลย
เอาไปคุยเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
ต้องขอโทษแทนในเพชรนินด้วยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะโอ้
ว่าแต่คุณ
แหมหล่อจัง คุณคะ
ครับ
เพิ่งเจอหน้ากันน่ะคุณน่ะมือไวใจแล้วนะคะ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยครับ
โอ้ โอ้ยคุณนั่นแหมเดี๋ยวตีมือแตก คุณน่ะมือไม้มาจับเนื้อต้องตัวฉันฉันก็เห็นอย่างนี้
มือผมอยู่กับที่
ฉันเป็นผู้หญิงนะอุ้ย เอ้ย
มึงเป็นอะไร
กลับเถอะ
ทำไม
ผู้หญิงคนนี้เป็นกระเทย
ทำอะไรครับวะ
ฉันลองจับไปแล้วเมื่อกี้
โดนไหมล่ะ
โอ้โหโดนเป็นลำเลย
ของเขา จับชุดเนี่ย
ของเธอเหรอ
ใช่
โทษ
ไม่เป็นไร
เนี่ย อะไรคะเดี๋ยวโทษนะคะ
ครับ
นั่นพาหมามาเดินเล่นเหรอคะ
เน็ต
อันนี้มหาเล็กไก่
เอ้าเหรอ ตายเห็นหน้าย่นๆนึกว่าหมา
มหาเล็ก
ทำไมเน็ตพูดงี้ล่ะ
ไก่
เอ้ายังไงอะ
ดูเน็ตทุกคืนเลยนะ
โอ้นี่
ไว้
อันนี้สุกเกษม
สุกกระแสไหมเหรอดูทุกคืน
ดูทุกคืนเลย
หัวล้านหัวล้าน
ดู
เป็นแฟนคลับเน็ตนะ
โอ้โห
อุ้ยแฟนคลับด้วยเหรอ
อีตอนเน็ตเดินฉันก็ไม่ได้ดูหรอก
เอ้า
ฉันดูแต่ชุดบิกินี่เน็ตอย่างเดียวเลย
ไปดูชุดบิกินี่เขาน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอก
โทษนะรุ่นนี้ยังไม่โกนจุกอีกเหรอล่ะ ยังไม่ตัดอีกเหรอเนี่ย
พอนั่งเฉยครับพ่อเสมนั่ง
สุกเกษมมา
รอก่อน
คุณคะ
ครับ
คุณ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้อยากรู้ชื่อฉันเหรอฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักก็ได้ค่ะ
จ้า
เดียนเองนอสอนางสาวแดม
ชื่ออะไรนะ
เอ้าได้ยินเหรอคะ
จ้า
เดียนเองนอสอนางสาวแดม
รูปร่างหน้าตาก็ดีชื่ออีแพม
อ่ะ แล้วแบบ
ฟังก่อนใช่เปล่า
เดือนแรม
ไม่ใช่ค่ะเดือนแรม
อ๋อแรม
ผมชื่อเฉลิมรัตน์
ค่ะ ว้ายคุณสลามรัก
ครับ
โอ๊ยฉันว่าชื่อมันยาวไปอะค่ะฉันจำไม่ค่อยได้ขอเรียกสั้นๆได้ไหมคะ
เรียกว่าอะไรครับ
เหลิม
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกข่วยก็ได้ครับ
ไอ
ไม่ต้องยุ่งกับเขา
เอามันทิ้งไป
ผมเนี่ยจะมาขอผ่านทาง
จะมาขอผ่านทาง
ครับ
อุ้ยลำพังเองอะฉันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวฉันน่ะขอไปปรึกษา
ปรึกษาน้องสาว
ลูก
ใช่ค่ะ
ลูกเขา
น้องสาว
ลูก
น้องสาว
กล้าเปิดท้องให้ดูไหม
ว้าย
เฮ้ย
จะบ้าเหรอ
ลูกนะลูก
ทำไมอ่ะเปิดท้องทำไม
น้อง
อาจจะเกิดว่าคนท้องมีลูกแล้วเนี่ยท้องจะลายแตกรายงานเลย
มึงรู้ได้ยังไง
เมียกูแต่งแต่ตูดยันหู
เฮ้ย
แล้วจริง
มีลูกแล้วไง
มึงไม่มีว่าไง
ไม่รู้
เดี๋ยวขอไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะคะ
ได้ได้ได้
รอตรงนี้นะคะยังไงไปคะ
เดี๋ยวรอ
ว่ายังไงเพคะ
เฮ้ยสวยป่ะ
แม่ไปอยู่ดีลูกแม่
เพคะ
แม่ไปเจรจาแล้วเขาจะมาขอผ่านทางเนี่ยลูกแม่เห็นเขานะอุ้ยลูกแม่
ป๋า
โอ้ยองค์หญิงไหมคะเมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นคนดีองค์หญิงแหมเป็นไงล่ะไปไล่ปลุกไล่ปั้มเรามาเกือบตาย
หน้าตาหล่อมากเลยเขานิสัยดีแม่คุยกับเขาเปิด ให้กะ ถือเป็น ว้าย ให้เขาผ่านไหมคะ
หายตบกันเองแย่งผู้ชายนะ
ปรึกษากันอยู่
เสด็จแม่
จะดีเหรอเพื่อน
ใจเย็นๆก่อนเพคะถ้าเสด็จแม่คิดว่าเขาไว้ใจได้
เขา ไว้ใจได้ลูก
ลูกหญิงก็แล้วแต่เสด็จแม่แต่ว่าต้องดูให้ดีๆนะเพคะ
อุ้ยแม่ดูดีแล้วเนี่ยหล่อมากเลยดูสิหน้าตาเขาไม่ลอกแลกเลยนะผ่านการผ่านเจออะไรเขาเป็นคนดีลูกเดี๋ยวแม่ไปคุยก่อนนะลูกนะแม่แป๊บนึงนะโอ๊ย อุ้ยตายแล้วสะดุดปลั๊กแล้วค่ะ
โชยหัวเป็นไก่เลยไปโชยทำไมไปยุ่งกับเขา
กระโปรงมันแคบเนาะ
ป๋าป๋าเสมเงี้ยเฉยก่อน
เป็นห่วงนะ
ไม่ต้องห่วงผมป๋า
เป็นห่วงซิ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ทำไมไปหัวเขาทำไม ปล่อยเขาเอา
ไม่ต้องห่วงพ่อเดี๋ยวดูเอง
เอานะเอานะเอ็ดหล่อนะ
ครับ
โอ้โหเมื่อคืนไม่ได้นอนเลย
ทำไมอะพ่อ
ไม่
ม่วนกับอีแก้วทั้งคืนเลย
พูดอะไร
จากนางก็ต้องสั่งเสียนะบิ๊ก
เมื่อกี้นี้ฉันไปปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
ครับ
น้องสาวบอกว่าให้ผ่านทางได้
ดีเลยฮะ
แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรครับ
ถ้าผ่านทาง ก็ต้อง ผ่านคนไปก่อนนะ
ฮะคนไหนครับ
คนนี้
คนไหนนะ
ก็คนนี้
เราตอบตกลงไปเลยแบบมั่นใจเลย
ตอบยังไง
ได้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
รางวัลหน่อย
โอ้
ตอบไป
ชอบพ่อเสม
รับมาเซฟ
พ่อเขาชอบพ่อด้วย
รับไว้
คอยร่ำคอยรวยนะแม่นะ
เสมาเสมา
แม่ให้
อะไร
ไม่โดนซ้อมไปก่อน
แม่
ถ้าจะผ่านคนนี้เดี๋ยวขอปรึกษาเพื่อนก่อนได้ไหม
อ๋อปรึกษาเพื่อนเหรอคะอุ้ยได้ค่ะได้ค่ะรอนะ
มาวันนี้นะ
เขาว่าไงบ้าง
ลองคุยแล้ว
ผ่านได้ไหมเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางต้องผ่านคน
ไว้ใจได้
ไปเซ่
ไปสิไหนถ้าผ่านคนผ่านยังไงรู้ไหมเนี่ย
เขามาสามอ่ะ
มาสามนะ
เขามี คนใช้
อ่ะ
ริมสุดที่เป็นหัวเป็นงูอ่ะ
อ่ะฮะ
คนใช้
อ่ะฮะ
แล้วก็ตรงกลางชุดสีเหลืองๆเนี่ยเป็นราชธิดา
คนที่แอบไปอ้วกเมื่อกี้นั่นเหรอ
พ่อรู้ได้ไงอ่ะ
พ่อรู้พ่อรู้
แล้วคนชุดสีม่วงเนี่ยเป็นแม่
แม่
เอางี้ต้องแบ่งให้ลงตัวนะพ่อนะ
เอาเสร็จ
ไอคนใช้เป็นของใครไม่ได้
มือเอาไป
พ่อเอาไป
ให้พ่อเหรอ
ใช่
อีกคนหัวงูนะ
ใช่
ไหวไหมพ่อ
มันมีจะงอยเหมือนพ่อเนี่ย
พูดได้คำเดียวเลยน้องเอ็ดน้องบิ๊ก
ว่า
ว่า
อะไรอะไร
โอ้ยดูกระชุ่มกระชวยนะ
อ๋อ
นี่ถามคำกูเป็นเฮียอะไรเนี่ย กูเมื่อยหน้ามาก
แบ่งแล้วนะเอาไปหนึ่งนะ
ไอ้แม่ก็แล้วคนใช้เอาไปแล้ว
อ่ะลูกเพื่อนเคลียร์ไป
ลูกเราเคลียร์
เออ
แล้วแม่
เอาเดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกัน
อันนี้
เอาไปนะพ่อนะ
ไปเต้
ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็สามคนมัดรวมโยนมาที่เลยค่ะ
ไป นี่
พ่อเขาจะให้มัดรวมมาแต่
อย่าพูดอย่างนี้นะ
ทำไมอ่ะ
อะ
อย่าพูดอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
พูดยังไงอ่ะ
ให้กูบอกตรงๆนะ
ว่า
นี่น้องเน็ตเนี่ยนะไปอยู่กับกูเนี่ยเพื่อนๆยังเรียกกูเสียเลยนะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
เพื่อนเรียกเสีย
แล้วเมีย
เรียกไอ้สัตว์ น้องเอสไปกับเน็ตเดี๋ยวพ่อไปกับน้องหยก
เขาเป็นคนถ่ายวิดีโอ
ถ่ายทุกงานเลย
ไปครับ
คุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พอมาเซ
พร้อมแล้วคุณขาก่อนจะผ่านเข้าเมืองเนี่ยเคยเห็นพนักงานบริษัทไหมคะ
ยังไงอ่ะ
อ้าวกระเช้าตอกทีเที่ยงตอกทีเย็นตอกทีอุ้ยถ้าทำโอทีนะคะตอกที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 เลยค่ะ
พ่อครับ
ไอ้หนูรีบไปเถอะพ่อเมื่อยหน้าแล้ว ไอ้นี่ก็เรียกพ่อทั้งคืนเลย
ผมตอบไม่เป็นครับพ่อ
อะไรนะ
ผมตอบไม่เป็น
เอ็ดก็ลองไปดูก่อนนะ
ยังไงอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกแต่พอต่อไปนะเอ็ดพูดได้คำเดียวเลย
ยังไงครับพ่อ
โอ้มันจะลื่น
ไปค่ะ
ไป
หวั่นใจ ว่าคงไม่แคล้วต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ไปค่ะ
ไปจ้าเราไปกับพ่อนะ
ไปค่ะ
ยังไงคะองค์หญิงเอายังไงดีเพคะ
แม่ไปก่อนนะลูก